กรอบแท้เด้ครับนี่ หั่นน่ะ มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เก้งน้อยก็ได้เมนูหมูกรอบนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกเก้งน้อยว่าสิกินกับตำบักหุ่ง เก้งน้อยก็คิดเปลี่ยนใจนะพ่อแม่พี่น้อง เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า นี่ อู้ น้องวิวเป็นคนเฮ็ดนะครับ นี่ครับหมูกรอบ เก้งน้อยเฮ็ดแซ่บๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ได้คิดอยากนำมัน กรอบแท้เด้ครับนี่ หั่นน่ะ บ้า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อว่ากรอบแท้บ่ ซิมให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีทั้งแบบหั่นไว้แล้วก็เป็นตอนยาวๆ แบบนี้นำนะครับผม บอกได้เลยว่ากว่าจะทำเสร็จนานมาก <laughs> บ่มีข้าวสวยเนาะพี่น้อง เฮ็ดตั้งโดนครับกว่าสิแล้ว จนเซาคิดอยากกินกับตำบักหุ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ กรอบอร่อย ลองกินแบบยาวๆ แบบนี้เบิ่งครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กรอบมาก เก้งน้อยอบในหม้ออบลมร้อน แล้วก็เอาไปทอดในกระทะ ให้หนังเพิ่นฟูกรอบขึ้นครับ อร่อย แซ่บเลย อยากบอกว่าเก้งน้อยนี้ตั้งใจทำมากๆ เลยนะครับ หมูกรอบนะ น้ำจิ้มก็แซ่บ เข้ากันคัก The best. มา เนื้อชุ่มฉ่ำ ถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> สมกับความตั้งใจของเก้งน้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้องอะ อร่อย ยิ่งเอาไปทำกะเพราหมูกรอบจั่งซี้เลย แซ่บดูดนิ้ว <laughs> เอา พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็พอแล้วนะครับผม มันก็หลายแหน่จักหน้อยนะครับผม เมนูหมูกรอบเฮา กินหลายก็บ่ดีนะครับผม เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อได้ยังเอาไปทำเมนูอื่นๆ เนาะ เก้งน้อยก็บ่ยากเด้อพ่อแม่พี่น้อง วิธีทำก็ตามโซเชียล มีให้เฮ็ดตามเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผม อร่อยแซ่บคือกัน เฮ็ดให้พี่ให้น้อง เก้งน้อยก็บ่ได้ถ่ายไว้นะครับผม เดี๋ยวมีเวลาเก้งน้อยสิเฮ็ดคักๆ วิธีเฮ็ดเนาะ นะ กรอบงามเป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ลาพี่ลาน้องไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ